สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ TrailerTeller episode ที่ 2 ครับ นี่คือช่วงที่ The Moof จะเอา trailer เกมใหม่ๆ มาเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟัง วิธีการเล่าก็จะมี 2 แบบนะครับ แบบแรกก็คือผมอาจจะสรุปเป็นหัวข้อเอาไว้ให้โดยเฉพาะวิดีโอ trailer ที่ไม่ได้มีการบรรยายเยอะ แต่อาศัยการค้นหาข้อมูลการตีความจากตัวอย่างที่เราได้เห็นมารวบรวมแล้วก็สรุปในรวดเดียว และอีกแบบหนึ่งก็คือ trailer ที่ทางผู้พัฒนาเขามาบรรยายด้วยตัวเอง แบบนี้ผมจะเป็นคนแปลไทยให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะครับทำความเข้าใจกันประมาณนี้นะ ส่วนวิดีโอตอนที่2เนี่ยที่จะมาพูดคุยกันก็คือ Godfall และนี่จะเป็น part ที่ 2 ของเกมเกมนี้ที่ผมเคยเล่าไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ แน่นอนว่า trailer ตัวใหม่เนี่ยเพิ่งปล่อยออกมาใน State of Play เมื่อคืน และเนื้อหาได้บอกเล่าระบบ gameplay เอาไว้ค่อนข้างเยอะ แต่จะมีอะไรบ้างนะครับ มาดูพร้อมๆกันเลย
Hello, my name is Keith Lee,
เนื้อหาทั้งหมดบรรยายโดย
and I am the game director for Godfall.
คีธลีผู้เป็น game director
On behalf of Counterplay Games, we are very excited to share gameplay with you today and to offer you a glimpse into the mystical world of Godfall.
ในฐานะตัวแทน ของ Counterplay Game เขารู้สึกตื่น เต้นมากที่จะได้ แบ่งปันวิดีโอ gameplay ให้คุณผู้ชมได้ดูกันในวิดีโอตอน นี้ ทั้งหมด ที่จะได้เห็นเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของโลกแฟนตาซีใน Godfall
Today, you'll be seeing extensive gameplay captured on a PlayStation 5 development kit.
ภาพ gameplay ทั้งหมดที่ได้เห็น capture มาจาก PlayStation 5 Dev Kit ยังไง ก็ตามต้องย้ำเสมอ
Please keep in mind that the game is still a work in progress, and some things may change
ว่า สิ่งที่คุณได้เห็นยังอยู่ใน กระบวนการการ พัฒนา ตัวเกมเต็มอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง
final product as we continue to learn and harness the power of Sony's next generation console.
ได้ ควบคู่ ไปกับการเรียนรู้ศักยภาพของ PlayStation 5 แล้วณ บัดนี้เชิญรับ ชมกันได้เลยครับ
Please enjoy. So let's jump right into what Godfall is.
เรามาเริ่มทำความรู้จักกับ Godfall กันก่อน
Godfall is a looter slasher that features intense action,
Godfall คือเกมแนว Looter Slasher ที่มุ่ง เน้นเรื่องของการแอคชั่น ตอบสนองผู้เล่นที่ชอบระบบการต่อสู้
satisfying moment-to-moment combat, and robust
โดยมีระบบ Loot System ที่ช่วยในเรื่องของการพัฒนาตัว
loot progression systems.
ละคร
You can enjoy the game at your own pace, playing alone
คุณสามารถเล่นได้ ทั้งคนเดียวหรือว่าจะ
or through online co-op
เล่น co-op ออนไลน์กับเพื่อนๆของคุณก็ได้
with two additional teammates. Godfall is set in a brand new high fantasy universe filled with heroic knights,
จักรวาลของ Godfall นั้นอยู่ในโลก High Fantasy เต็มไปด้วยอัศวินวีรบุรุษ
arcane magic,
มนตราและพลังเวทต่างๆ
and forbidden realms.
และดินแดนอาณาจักรต้อง ห้าม
The world is split up into the elemental realms of earth,
อีกทั้ง โลกนั้นถูกแบ่งออกเป็นธาตุ ต่างๆ Earth ที่หมายถึงโลกมนุษย์
water,
Water หรือว่าโลกวารีแอร์โลกพลังธาตุ
air,
ลมและสุดท้ายก็คือดินแดนอัคคี
and fire. Godfall is a
Godfall เป็นเกมที่เสร็จสมบูรณ์ในตัวเอง
all loot and gear in the game
ไอเทมทุกอย่างจะได้จากการเล่น เกมเท่านั้น
acquired or unlocked through gameplay. There are no microtransactions,
ยืนยันว่าเราจะไม่มีระบบ Micro Transaction
no waiting for content.
คุณไม่ต้องรอการ อัปเดตอะไรเพราะว่าเกมจะ
It's all in the game
สมบูรณ์ใน Day 1 แน่นอน
on day one. As you adventure, you'll get to tear through enemies and challenge a mad god
การผจญภัยของคุณจะต้องฝ่าฟัน ศัตรู เพื่อ ท้าทายเทพเจ้าที่บ้าคลั่งที่อยู่บนชั้นบนสุด
who awaits you at the top. You play a Valorian Knight,
คุณจะรับ บทเป็น Lorian Knight พวกเขาเปรียบเสมือน
a godlike warrior able to equip Valor Plates, legendary armor sets that transform you into an unstoppable master of melee combat.
Godlike Warrior ผู้ซึ่งสามารถสวมใส่ชุดเกราะ Valor ได้ซึ่งมันคือชุดเกราะในตำนานที่ทำให้คุณกลายเป็นสุดยอดนักรบ
Throughout your journey,
ระหว่างการเดิน ทางคุณจะได้เจอ
you'll find ancient Valor Plates lost in time,
ชุดเกราะเหล่านี้อีก มากมายครับ ที่สำคัญก็คือ แต่ละชุดจะมีลักษณะเฉพาะเป็น
each with their own characteristics and long history.
ของตัวเอง แถมยังมี story ที่ซ่อนอยู่ด้วย
Now let's talk about gameplay in Godfall.
ต่อไป มาพูดถึง gameplay กันบ้าง
First, our team wanted to do something different.
สิ่งแรก ก็คือพวกเราอยาก สร้างความแตกต่าง เราอยากผสมผสานเกมแอคชั่น RPG ที่ทำให้ตัวละคร
We wanted to combine action RPG loot progression with third-person melee combat to create what we think is a looter slasher.
เก่งขึ้นจากการได้ของ drop กับเกมแนวแอคชั่นมุมมองบุคคลที่ 3จนได้ระบบเกมแนวใหม่อย่าง Looter Slasher มันเลยนำไปสู่องค์
Our game is therefore one part gear-driven and one part player skill-driven.
ประกอบ 2 อย่างของเกมส่วนแรกคือความ โหดของ Equipment ที่เราสวมใส่ และอีกส่วนก็คือความสามารถของผู้เล่น
In other words,
เอง
not only do we want you to find exquisite weapons with powerful loot traits, we also want you to have that feeling of accomplishment from mastering the wide set of combat mechanics available to you in Godfall.
เราไม่ได้ต้องการ ให้คุณพยายามตามหาของเทพ แค่อย่างเดียว แต่ยังอยากให้คุณได้รู้สึกและพัฒนา ทักษะการเล่นของตัวเองด้วย
From a combat philosophy perspective,
มุมมองความคิดในเรื่องของการพัฒนาระบบ ต่อสู้ก็คือ
the melee combat in Godfall is intended to be fluid, dynamic, and interactive,
Melee Combat ใน Godfall จะมีความลื่นไหลต่อเนื่อง และผู้เล่นจะต้องมี interaction กับมันได้มากที่สุด
embracing offense over defense.
โดยเรา จะเน้นไปที่ฝ่ายรุกมากกว่าการตั้ง รับ
More often than not, you'll be facing multiple enemies at the same time.
บ่อยครั้งที่คุณจะต้องเผชิญหน้ากับ ศัตรูหลายตัวพร้อมๆกัน
As a result, you should always be moving and closing the gap on enemies.
ส่งผลให้คุณต้อง เคลื่อนที่ เข้าหาศัตรูเพื่อที่จะลดระยะห่างระหว่างพวกมัน
Also, you dominate the combat space, not the enemies,
นั่นหมายความว่าคุณจะต้องเป็น คนคุมเกมในการต่อสู้ และเกมจะให้รางวัล
and the game rewards you for being aggressive.
แก่ความดุดันของคุณ
Now that you're familiar with the combat philosophy, let's dig into the weapons themselves.
ได้เรียนรู้ปรัชญาของการ ต่อสู้ไปแล้วคราวนี้มาทำความรู้จักกับอาวุธกันบ้าง
In Godfall, there are 5 weapon classes: the longsword,
Godfall มีระบบอาวุธอยู่ 5 ประเภท อาวุธเหล่านั้นก็จะมีตั้งแต่ Long Sword หรือว่าดาบยาว
the dual blades,
Dual Blade ดาบคู่
the polearm,
แล้วก็ The Polearm นะครับหรือว่าอาวุธที่คล้ายๆกับ Spear
the two-handed warhammer,
Warhammer ที่ต้องใช้ 2 มือถือ
and the two-handed greatsword.
แล้วก็สุดท้ายก็คือ Great Sword ที่ต้องใช้ 2 มือด้วยเช่นกัน
Each weapon class has their own unique movesets and playstyles, ranging from fast combos to more strategic, deliberate play.
อาวุธแต่ละประเภทจะ มี moveset ที่แตกต่างกันที่นำไปสู่การเล่นที่ไม่ เหมือนกันด้วยระหว่างการโจมตี ที่ต้องใช้ combo อย่างรวดเร็ว หรือ อาวุธหนักที่ต้องคิดวางแผนว่าจะโจมตี ตอนไหน
As you defeat enemies in your adventures, you will acquire numerous weapons
เมื่อคุณเอาชนะศัตรูใน ระหว่างที่ผจญภัยได้ คุณก็จะได้อาวุธอีกมากมายเป็นการตอบแทน
for each weapon category, each weapon with their own primary and secondary traits.
อาวุธแต่ละ ชนิดก็จะมี skill หลักและ ก็ skill รอง
At a later date,
ทว่าในวันหลังเราค่อยมาพูดถึงรายละเอียดในการ
we will delve into the weapon classes and how to modify them in greater detail.
modify อาวุธเหล่านี้กัน
For now, we'll go over the dual blades
โดยวิดีโอนี้เราจะมาพูดถึงอาวุธ 2 อย่างกันก่อนนั่นก็คือ
and longsword weapon classes.
Dual Blade แล้วก็ Long Sword
The dual blades are the fastest weapon class in Godfall,
ดาบคู่เป็น อาวุธที่รวดเร็วที่สุดใน Godfall
embodying speed, fluidity, and mobility.
มีทั้งความลื่นไหลและก็ความ คล่องตัวในการใช้
The dual blades are exceptional against soft, unarmored targets or single targets.
เป็นอาวุธที่เหมาะกับศัตรูเบาๆศัตรูที่ไม่มีเกราะและก็ศัตรูที่มาเพียงแค่ตัวเดียว
You can perform a combo by executing 4 consecutive light attacks.
Light Attack เป็นการโจมตี combo ต่อเนื่องกัน 4 ครั้ง
The dual blades' heavy attack is a spinning blade cyclone.
ส่วนการโจมตีแบบ Heavy Attack ของ Dual Blade จะเรียกว่า Blade Cyclone
The blade cyclone can also be used as a finisher at the end of your light attack combo.
ซึ่งคุณสามารถใช้ Blade Cyclone เป็นท่าจบหลังจาก ที่ทำ combo Light Attack ครบ 4 ครั้งแล้ว
So what are the signature moves for the dual blades?
มาพูดถึง skill เฉพาะของ Dual Blade กันบ้าง คุณสามารถกด
As you build up charge, you can also activate Inner Focus, which is unique to the dual blades, which inflicts massive damage in a short period of time.
ชาร์จพลังเพื่อใช้ skill ที่ เรียกว่า Inner Focus นี่เป็น skill เฉพาะ Dual Blade เท่านั้นที่จะช่วย เพิ่ม damage ให้ กับอาวุธของคุณในช่วงระยะเวลา หนึ่ง
There's also Mortal Coil, where you can throw your blade into an enemy, pulling the enemy towards you, like pulling a cable.
หรือ skill พิเศษ อีกอย่างที่เรียกว่า Mortal Coil ที่เปิดโอกาสให้คุณ ลากศัตรูเข้ามาในระยะประชิด แบบนี้ได้
Now let's switch to the longsword weapon class.
ต่อไปสลับมา พูดถึง Long Sword กันบ้าง ดาบยาวเป็นอาวุธที่ค่อนข้างสมดุล
Longswords are balanced weapons, embodying crisp damage and simple cooldowns without needing a lot of elaborate combo setups.
มันถูกสร้างมาเพื่อทำความเสีย หายที่ชัดเจนและมีระยะ cooldown ในการฟัน ที่เข้าใจง่าย
Similar to dual blades,
Long Sword มีความเหมือนกับ Dual Blade ตรงที่สามารถโจมตี
longswords have their own 4-hit light attack combo.
Light Attack ต่อเนื่องได้ 4 ครั้งติดกัน
Then there's the heavy attack finisher, which can be used at the end of your light attack combo.
ส่วนท่า โจมตีแบบรุนแรง จะเรียกว่า Heavy Attack Finisher ซึ่งสามารถ กดเป็นท่าปิดได้แบบเดียวกับดาบคู่
There are three signature moves for the longsword class.
Long Sword จะ มีท่าเฉพาะอยู่ 3 ท่าด้วยกัน
There's Spectral Flurry, which cannot be interrupted and deals high damage to multiple nearby targets.
ท่าแรก มีชื่อว่า Spectral Flurry เป็นการ โจมตีศัตรูระยะ ประชิดอย่างรุนแรงต่อ เนื่อง ซึ่งศัตรูไม่สามารถยับยั้ง ท่านี้ในระหว่างการโจมตี
Then there's Spiral Technique, which eviscerates all enemies in a straight fixed path.
ได้ ท่าที่ 2 มีชื่อว่า Spiral Technique มันการโจมตี ศัตรูทั้งหมดที่อยู่ตรงหน้าเป็นเส้นตรง ส่วน skill สุดท้ายในระหว่าง
Notice there's a white flash after a longsword swing called a timing attack.
ที่เราโจมตีให้สังเกต ลำแสงสีขาวเอา ไว้ ณตรงนี้เราจะเรียกว่า
If you press the shield button exactly at the same time, you'll perform a devastating shield uppercut with your longsword.
Time Attack ในตอนนั้นเองถ้าผู้ เล่นกดปุ่มโล่ได้ถูกจังหวะจะเป็นการปลดปล่อย skill เฉพาะ สุดท้ายที่มีชื่อว่า Shield Uppercut
The shield is a core part of Godfall.
เมื่อพูดถึง โล่ก็ต้องบอกว่าไอเทมชิ้นนี้เป็นแกนสำคัญของ Godfall ด้วย
It's available to you throughout the entire game.
เช่น กัน แน่นอนว่าเรา สามารถใช้มันได้ตลอดทั้งเกม
You can always block incoming attacks with your shield.
โล่นั้นมีเป้าหมายในการ ป้องกันการโจมตี
If you press the shield button at the right time,
ซึ่งถ้าเรากดป้องกันได้ถูกจังหวะก็จะ เป็นการ parry และสามารถโจมตีศัตรูสวนกลับได้
you can also parry that attack. You can perform a light attack after a last-second shield block to counterattack with a powerful shield strike.
หรือถ้าเรากดโจมตีด้วย Light Attack พอดีจริงๆในจังหวะที่ parry Counter Attack ที่เป็นการ โจมตีธรรมดาก็จะเปลี่ยนเป็น Shield Strike
The shield is great not just for defense, but also offense.
ยัง ไงก็ตามโล่ไม่ได้มีเอาไว้ ป้องกันเท่านั้นเรายังสามารถใช้มันในเชิง รุกได้ด้วยยก
You can aim and throw your shield, which will hit multiple nearby targets.
ตัวอย่างเช่น Shield Throw ที่ เป็นการปาโล่เข้าไป โจมตีศัตรูหลายตัวพร้อมกัน
If you tap the shield button just as you catch your shield, you can perform a powerful wave attack.
นอกจากนั้นถ้า เราปาโล่ไป แล้วแล้ว เรากดรับโล่ได้ พอดีจังหวะ skill combo ที่ เกิดขึ้นจะเรียกว่า Wave Attack
You can double tap the shield button to petrify enemies.
นอกจากนั้นการกดปุ่มโล่พร้อมกัน 2 ครั้ง ตัวเอกของเราจะใช้โล่กระแทกพื้นที่เรียกท่านี้ ว่า Petrifying Slam
And of course, you can perform an R3 ground finisher on enemies that were knocked down to the ground.
และอีกท่า หนึ่งที่อยากจะโชว์ให้ดู ก็คือ Ground Finisher ที่เป็นการโจมตีศัตรูที่ล้มลงไปแล้ว เอาละครับ และต่อไปจะเป็นการปรากฏตัวของบอสสักที ซึ่งจะเป็นยังไงมาลองดูพร้อมๆกันเลยครับ เอาล่ะคุณผู้ชมครับมาถึงตรงนี้คุณผู้ชมคิดเห็นยังไง กันบ้างกับ
We hope you enjoyed our first walkthrough video of Godfall running on the PlayStation 5.
trailer ของเกมเกมนี้ ก็คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยน กันนะส่วนตัวผมที่ได้เห็นวิดีโอการสู้บอสก็ ทำให้ผมได้เข้าใจสักทีครับ
We also want to thank all the fans for their endless support since our initial reveal back in December.
ว่าเกมนี้มันเป็นแนวไหนกัน แน่แต่ย้ำก่อนว่าเอา เฉพาะข้อมูลที่มีตอนนี้นะผมคิดว่า Godfall เป็นเกมที่มีส่วนผสมของ
We have
Monster Hunter นะครับในเรื่องของคลาสอาวุธต่างๆรวมถึงชุดเกราะที่เราจะได้ผมคิดว่าน่าจะได้แรงบันดาลใจมาจาก Mon Hun อย่างเต็มๆส่วนอีกครึ่งนึงเนี่ยผมคิดว่ามันเหมือนเกม Dragon Nest เวอร์ชัน PC คุณผู้ชมที่เราเหมือนจะมี hub อยู่ตรงกลางแล้วก็รับ quest จากนั้นก็ลง dungeon ไปต่อสู้กับ monster ต่างๆที่อยู่ในฉากแล้วก็มีปลายทางเป็นบอสในแต่ละฉากทีนี้เมื่อเอาชนะบอสได้หรือว่าทำ objective บางอย่างในฉากนั้นๆสำเร็จเราก็จะได้รางวัลเป็นไอเทมต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดเกราะอาวุธหรือแม้แต่ทรัพยากรที่เอาไปพัฒนาตัวละครกันต่อไปผมคิดว่าประมาณนี้นะครับแต่ก็ต้องดอกจันเอาไว้ว่ามันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นตัวเกมจริงๆอาจจะไม่ใช่แบบนี้ก็ได้ก็ต้องรอดูกันต่อไปครับสุดท้าย trailer episode ที่ 2 ก็คงจะจบเอาไว้เพียงเท่านี้ครับหวังว่าคุณผู้ชมจะชื่นชอบวิดีโอของเรานะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดวิดีโอตอนใหม่ๆของ The Moof ครับส่วนวิดีโอนี้
Since our initial reveal back in December.
ผมลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ
We have a few more surprises coming down the road, such as details on loot and progression, and are eager to share more with you on our way to launch this holiday season. We hope that you will join our Godfall community on Twitter, Facebook, and YouTube. Thank you.